ดังนั้นคือถึงแม้ว่าจะพ้นเส้นตายรอบใหม่ที่คุณทรัมป์ให้อีก สิบ วัน สิบสอง วัน คุณทรัมป์สหรัฐ แล้วก็นาโต้ก็อาจจะไม่สามารถบีบหรือว่ากดดันอะไรรัสเซียให้หยุดยิงได้อยู่ดีล่ะค่ะ
คนที่ทรัมป์ต้องการบีบนั้นคือรัสเซียนะแล้วก็รัสเซียนั้นเข้มแข็งมากในการต่อสู้นะกับทางยูเครนดังนั้นยากนะที่ทรัมป์นั้นจะประสบความสำเร็จ แต่ว่าครั้นจะบีบบังคับทางเศรษฐกิจต่อรัสเซียแล้วก็ประเทศคู่ค้าของรัสเซียตามที่ทรัมป์ข่มขู่นั้นเนี่ยผมก็เกรงอีกว่ามันก็จะไม่ได้ผลอีก การบีบบังคับจีนบีบบังคับอินเดียเหล่านี้นะประเทศเหล่านี้มันใหญ่ฮะเศรษฐกิจเขาใหญ่เรียกได้ว่าสหรัฐอเมริกาพึ่งพาประเทศเหล่านี้นะอาจจะมากกว่าประเทศเหล่านี้พึ่งพาสหรัฐอเมริกาเสียอีก การที่ทรัมป์คิดไม่ได้หมายความว่าทรัมป์จะสามารถทำได้สำเร็จนะกับประเทศเหล่านี้ครับผม
ดังนั้นคือถึงแม้ว่าจะพ้นเส้นตายรอบใหม่ที่คุณทรัมป์ให้อีก สิบ วัน สิบสอง วัน อาจารย์รุสตัมมองว่า คุณทรัมป์ สหรัฐ แล้วก็นาโต้ก็อาจจะไม่สามารถบีบหรือว่ากดดันอะไรรัสเซียให้หยุดยิงได้อยู่ดีล่ะค่ะ
ไม่ไม่ได้นะจะไม่จะไม่มีทางสำเร็จเลยนะฮะ สู้กันมาตั้งนานสงครามแล้วก็ผ่านมาตรการกดดันมา ยี่สิบสี่ชั่วโมงก็แล้วนะห้าสิบวันก็แล้วนะกี่วันก็แล้วแต่นะเราไม่สามารถจะคาดหวังได้เลยฮะว่าไอ้การบีบบังคับนะเส้นตาย สิบถึงสิบสองวันที่ทำว่านี้เนี่ยจะมันจะนำไปสู่การยุติสงครามนะใน ในยูเครนได้นะ คนที่ทำต้องการบีบนั้นคือรัสเซียนะแล้วก็รัสเซียนั้นเข้มแข็งมากนะในในในการต่อสู้นะกับทางกับทางยูเครนนะดังนั้นยากนะที่ทำนั้นจะประสบความสำเร็จผมมองว่าเป็นคำเป็นเป็นการแสดงถึงนะเรียกว่าภาวะของ ความสิ้นหวังของทรัมป์ซะมากกว่านะการประกาศมาเนี่ยสิบ สิบสองวันลองดูซิฮะถ้าสิบ สิบสองวันนี้เนี่ย ปรากฏว่ามันไม่สามารถที่จะ บีบบังคับให้รัสเซียหยุดสงครามได้คำถาม ต่อไปแล้วคือว่าแล้วยังไงต่อ ใช่ไหมฮะมันก็มีมีโอกาสฮะว่า ทางทรัมป์ก็อาจจะต่อเวลาไปให้อีกถึงเวลานั้นแต่ว่าก็จะทำให้เห็นว่าทางทรัมป์นั้นก็เสียเขาเรียกว่าเสียเสียรังวัดไปเยอะนะฮะหากว่าทำเช่นนั้นนะฮะแต่ว่าครั้นจะ บีบบังคับทางเศรษฐกิจต่อรัสเซียแล้วก็ประเทศคู่ค้าของรัสเซียตามที่ทรัมป์ข่มขู่นั้นเนี่ย ผมก็เกรงอีกว่ามันก็จะไม่ได้ผลอีกนะในการบีบรัสเซียที่ผ่านมามันก็ไม่ได้ผลอยู่แล้วนะแต่ว่าการบีบคู่ค้านะของทางของทาง รัสเซียเหล่านั้นในคำถามคือว่ามันจะได้ผลหรือไม่นะการบีบบังคับจีนบีบบังคับอินเดียเหล่านี้นะฮะประเทศเหล่านี้มันใหญ่ฮะเศรษฐกิจเขาใหญ่นะแล้วก็ เรียกได้ว่าสหรัฐอเมริกาพึ่งพาประเทศเหล่านี้นะอาจจะมากกว่าประเทศเหล่านี้พึ่งพาสหรัฐอเมริกาเสียอีกนะดังนั้นอำนาจต่อรองของประเทศเหล่านี้นั้นสูงมากนะ การที่ทรัมป์คิด นั้นเนี่ยไม่ได้หมายความว่าทรัมป์จะสามารถทำได้สำเร็จนะกับประเทศกับประเทศเหล่านี้ครับผม
แต่คิดว่ารอบนี้จะกล้าทำจริงไหมคะอาจารย์คะขึ้นภาษี ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับคู่ค้าของรัสเซีย แล้วก็เพิ่มมาตรการ sanction อื่นๆเข้าไปด้วย นี่ยังไม่นับรวมถึงสิ่งที่คุณทรัมป์บอกไว้เมื่อ สิบสี่ กรกฎาคมว่าอาจจะพิจารณาในการช่วยเหลือทางอาวุธกับยูเครนเพิ่มเติม
ครับ ผมดูคำพูดแล้วก็สายตาทรัมป์ในเวลานี้เนี่ยเป็นไปด้วยความไม่มั่นใจ เวลาพูดถึงเรื่องรัสเซียนะฮะ จะต่างจากเคสอื่นนะฮะ ทีนี้จะ ทำได้จริงไหมนั้นผมค่อนข้างเชื่อว่าจะทำไม่ทำไม่ได้สำเร็จอาจจะทำแต่ว่าทำไม่ได้ไม่สำเร็จนะเพราะว่าอุปสรรคมันเยอะแยะมากมายฮะการที่จะไปเพิ่มอยู่ๆเพิ่มภาษี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ภาษี ทุติยภูมินะ กับบรรดาคู่ค้าของรัสเซียนั้นมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะวันๆอยู่ๆจะปรับขึ้นมาเลยนะฮะ ในสภาพความเป็นจริงคือว่าสหรัฐอเมริกาพึ่งพาเศรษฐกิจ ต่อประเทศเหล่านี้เนี่ยอย่างที่ผมบอกอาจจะมากกว่าที่ประเทศเหล่านี้พึ่งพาสหรัฐอเมริกาซะอีกนะฮะ ดังนั้นมันไม่ใช่เกมว่าสหรัฐอเมริกาเป็นผู้ควบคุมนะในเวลานี้นะประเทศเหล่านี้ก็มีอำนาจในการควบคุมสหรัฐอเมริกาเช่นเดียวกันนะ ผมคิดว่าเมื่อถึงจุดนั้นนะสิบถึงสิบสองวันเนี่ยโดยสรุปนะหนึ่งก็คือว่า สหรัฐอเมริกาไม่มีทางนะบีบบังคับให้รัสเซียต้องหยุดสงครามนี้เด็ดขาดนะเพราะว่าการหยุดสงครามโดยใช้มาตรการภาษีตรงนี้เนี่ยนะโดยที่ไม่ได้กลับไปยัง ต้นเหตุสาเหตุของสงครามนั้นเนี่ยนะมันคือการกระโดดออกจากความเป็นจริงนะ ควรจะเป็นการเจรจากันระหว่างรัสเซียนะกับยูเครนเสียมากกว่าการที่สหรัฐอเมริกาจะมาใช้มาตรการทางเศรษฐกิจเช่นนี้นะกับทางกับทางคู่ขัดแย้งนะ สุดท้ายแล้วเนี่ยเมื่อไม่กลับไปสู่แก้แก้ไขในตัวของ ปัญหาของมันจริงๆนั้นก็ยากที่ปัญหานี้จะได้รับการแก้ไขในระยะยาวแต่ว่าสิ่งที่ผมเห็นโอกาสที่มันจะเกิดขึ้นเสียมากกว่าคือว่า tension หรือว่าความตึงเครียดที่จะเพิ่มมากขึ้นระหว่างรัสเซียนะกับสหรัฐอเมริกาหลังจากนี้หลังจากที่ทรัมป์เล่นเล่นบทที่ว่าเล่นบทที่ว่าเหมือนจะ ต้องการที่จะเป็นเป็น peacemaker กับทางรัสเซียแต่ว่าปัญหาว่าไปบีบบังคับรัสเซียไม่ได้ใช่ไหมอ่านั่นก็ทำให้ทรัมป์นั้นก็คงจะหงุดหงิดนะมากนะใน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 เวลานี้นะแล้วก็ในส่วนของในส่วนของทรัมป์นั้นเนี่ยผมว่าเวลาผ่านไปเราจะเห็นอะไรชัดเจนอย่างหนึ่งครับคุณกีตาร์
ค่ะ
เราจะเห็นอะไรชัดเจนอย่างหนึ่งว่าสิ่งที่ทรัมป์คิดในช่วงหาเสียงนั้นน่ะ นะฮะ มันจะไม่เป็นไปอย่างที่ทรัมป์ คิดเมื่อเวลานำไปสู่การดำเนินนโยบาย นะโดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวกับความมั่นคง นะเพราะว่าสุดท้ายแล้วคนที่ควบคุม นโยบายต่างประเทศของสหรัฐอเมริกาโดยเฉพาะด้านความมั่นคงนะฮะ ผมคิดว่าน่าจะไม่ใช่ทรัมป์แต่ว่าน่าจะเป็นอีกหลายองค์หลาย กลุ่มผลประโยชน์ข้างในที่ว่าควบคุมอยู่ บริษัทค้าอาวุธนะหรือว่า ตัวของ ตัวของ ไอ แพค นะ Lobbyist Yield หรือว่า ซี ไอ เอ หรือว่ามอสซาดพวกนี้ควบคุม นโยบายต่างประเทศอเมริกานะด้านความมั่นคงแต่ว่ากลุ่มเรากลุ่มเหล่านี้อาจจะให้อิสระทรัมป์ในด้านเศรษฐกิจอยากจะทำอะไรก็ทำแต่ว่าด้านความมั่นคงนั้นเนี่ยนะเราจะเห็นว่ายิ่งเวลาผ่านไปทรัมป์ก็ยิ่งจะไม่มีอิสระมากขึ้นเรื่อยๆนะด้านด้านความในเรื่องของนโยบายต่างประเทศด้านความมั่นคงรวมไปถึงเรื่องของ ทางความขัดแย้งระหว่างรัสเซียนะกับทางยูเครนนี้สุดท้ายแล้วก็จะกลับไปสู่สิ่งที่ บรรดากลุ่มผลประโยชน์เหล่านี้ต้องการ กลุ่มผลกลุ่มเหล่านี้ต้องการอะไรต้องการให้สงครามนี้มันยืดเยื้อต่อไป สงครามรัสเซียยูเครนนะต้องการที่จะให้ ตัวของสหรัฐอเมริกานั้นเนี่ยเดินแบบที่เดียวกับไบเดนเดิน หมายความว่าอาจจะไม่เข้าไปสนับสนุนสงครามโดยตรงไม่ได้เข้าไปในสงครามแต่ว่าให้การสนับสนุนยูเครนด้านอาวุธด้านเศรษฐกิจต่อเนื่องให้ยูเครนนั้นเนี่ยนะเป็นหมากที่จะเข้าไปไปรบกับทางกับทางรัสเซียแล้วก็สุดท้ายสหรัฐอเมริกาก็เป็นผู้คอยเก็บผลประโยชน์นะ จากความหวาดกลัวของยุโรปนะเก็บผลประโยชน์จากเรื่องของด้านเศรษฐกิจนะล่าสุดเห็นไหมมีการที่ทางทรัมป์นั้นก็คุยกับทาง อี ยู เรื่องของการ จะประกาศลดภาษีใช่ไหมฮะที่บอกไว้อัตราล่าสุดว่า
ค่ะ
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าสิ่งที่แลกมาคืออะไรฮะ ทาง อี ยู นั้นเนี่ยต้อง ต้องลดเรื่องของภาษีนำเข้าจากทางสหรัฐอเมริกาให้แทบจะเหลือศูนย์เลยนะเห็นไหมแล้วก็ ทาง อี ยู นั้นเนี่ยจะต้องซื้ออะไรฮะต้องซื้อพลังงานต้องซื้ออาวุธจากทางสหรัฐอเมริกานี่มันไปตอบโจทย์เลยฮะตอบโจทย์อะไรในเมื่อ อี ยู นั้นแต่ก่อนเคยพึ่งพาพลังงานจากรัสเซียใช่ไหมฮะ มาเวลานี้ทรัมป์บอกว่าไม่เป็นไรเนี่ยเอาของเราใช่ไหมสุดท้ายนี่คือสิ่งที่สหรัฐอเมริกาได้นะได้ จากความขัดแย้งนะที่ สหรัฐอเมริกาส่งเสริมหรือว่าสหรัฐอเมริกาเป็นผู้ก่อนะเช่นในกรณีของยูเครนครับ
แล้วคือถ้าสหรัฐรอบนี้ขึ้นภาษีขึ้นมาจริงๆนะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ขู่เอาไว้เนี่ย คนที่เป็นคู่ค้ากับรัสเซียเนี่ยจะเดือดร้อนหรือเปล่านะคะ สุดท้ายมันก็จะไปกระทบกับเศรษฐกิจของรัสเซียทางอ้อมอยู่ดีค่ะอาจารย์ คู่ค้าของรัสเซียมีใครบ้าง เขาจะเดือดร้อนไหมคะ
ครับถ้าทำได้ อย่างที่ทรัมป์พูดจริงนั้นแน่นอนว่าเดือดร้อนแต่ว่า ประเด็นหลักของผมก็คือว่าการจะทำเช่นนั้นมันไม่ง่าย นะประเทศเหล่านี้นั้นเนี่ยนะ มีน้ำหนักอำนาจต่อรองที่สูงมากกับทางสหรัฐอเมริกานะฮะแล้วก็ประเทศเหล่านี้นั้นเนี่ยนะก็มีตลาดอื่นๆนะที่ว่า ค้าขายนอกจากสหรัฐอเมริกานะ แล้วก็ ยังไม่นำยังไม่รวมไปถึงว่าประเทศอย่างจีนเนี่ยนะถ้าเรามองตามภูมิศาสตร์ยุทธศาสตร์แล้วนั้นเนี่ย ยังไงก็แล้วแต่จะไม่ยอมปล่อยให้รัสเซียพ่ายแพ้ในสงครามยูเครนนี้นะเพราะว่าถ้ารัสเซียพ่ายแพ้ไปแล้วก็หลุดจากสถานะอำนาจนำในโลกนี้ไปแล้วนั่นเนี่ยจีนนั้นเนี่ยก็จะไม่มีคนที่จะมาคอยช่วยจีนถ่วงดุลอำนาจกับทาง สหรัฐอเมริกานะ ดังนั้น นะในทางในทางทฤษฎีนั้นเนี่ยนะ โอกาสทำได้มีและถ้าทำได้ขึ้นมานั้นเสียหายอย่างหนักนะฮะหมายความว่าผู้ค้ารัสเซียนั้นจะไม่มีนะจีนและจีนจีน อินเดียนั้นจะไม่ค้าขายกับทางรัสเซียนะสุดท้ายรัสเซียก็จะไม่มีเงินนะมาใช้ในในการในในเศรษฐกิจของรัสเซียในงบประมาณของรัสเซียสุดท้ายผู้คนจะออกมาประท้วงนะล้มรัฐบาลโค่นล้มรัฐบาลนั่นคือความมุ่งหมายของแนวคิด ด้านด้านมาตรการเช่นนี้นะแต่สิ่งที่ผมบอกในทางปฏิบัติมันไม่ได้ง่ายเช่นนั้นนะในทางปฏิบัติการที่ต้องไปข่มขู่จีนข่มขู่อินเดียข่มขู่อียิปต์ข่มขู่อะไรแบบนี้นะหลายประเทศนั้นอย่าลืมฮะเป็นประเทศที่มีผลประโยชน์นะด้านความมั่นคงที่ใกล้ใกล้ชิดกับสหรัฐอเมริกา ใช่ไหมทรัมป์อาจจะเป็นเป็นพ่อค้าจริงแต่ว่าอย่าลืมว่าในบทบาทของประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกานั้นไม่ใช่ค้าขายอย่างเดียวแต่หมายถึงการการรักษานะเสรีภาพด้านการเมืองโลกหรือว่าผลประโยชน์ด้านการเมืองของสหรัฐอเมริกาด้วย อย่าลืมว่าประเทศอย่างอินเดียนั้นเป็นประเทศที่สหรัฐอเมริกาต้องการในการที่จะคอยมา balance อำนาจกับจีนนะใน ใน มหาสมุทรอินเดียหรือว่าในยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกนะอย่าลืมว่าประเทศอย่างอียิปต์นั้นเนี่ยนะเป็นประเทศที่สหรัฐอเมริกาขาดไม่ได้เลยเพราะว่าอียิปต์นั้นเนี่ยจะต้องเป็นประเทศภายใต้การควบคุมของสหรัฐอเมริกาเสมอนะมิฉะนั้นแล้วนั้นน่ะอียิปต์จะกลายเป็นประเทศที่เป็นคู่ขัดแย้งกับทางอิสราเอลและถ้าเป็นเช่นนั้นอิสราเอลก็จะอยู่ยากนะในภูมิภาคตะวันออกกลางนะฮะยังไม่รวมกับจีนอีกฮะจีนนั้นอำนาจต่อรองนั้นเหลือเฟือล้นคณานะในการที่จะดีลกับสหรัฐอเมริกาที่ผ่านมาครับผม
ส่วนทางฝ่ายพันธมิตรนาโต้ล่ะคะกลุ่ม อี ยู นะคะเขาจะมีท่าทีนะคะหรือว่าน่าจะมี action อย่างไรในเมื่อเห็นชัดแล้วนะคะว่าคุณทรัมป์เนี่ยเริ่มที่จะใช้ไม้แข็งกดดันรัสเซียมากยิ่งขึ้นค่ะอาจารย์
ครับ เอ่อก็น่าจะเป็นสิ่งที่หมายความว่า อี ยู นะ อี ยู น่าจะชาติยุโรปนั้นน่าจะน่าจะ ประทับใจนะหรือว่า สมความปรารถนาของชาติยุโรปในมาตรการที่ทรัมป์นั้นมีกับทางรัสเซียนะ แต่ว่าความสมใจที่สุดของยุโรปที่ผมคิดนะฮะก็คือการที่ทรัมป์นั้นสุดท้ายต้องนะฮะกลับมา เขาเรียกว่ากลับมาตายรัง หมายความว่าที่ผ่านมานั้นขู่ไว้เยอะนะขู่ว่าจะทิ้งยุโรปบ้างขู่ว่าทางสหรัฐอเมริกานั้นจะกลับไปจะไปฟื้นความสัมพันธ์กับรัสเซียขู่ว่าจะทิ้งยูเครนอะไรต่างๆซึ่งมันก็ทำให้ยุโรปนั้นไม่ไม่ไม่สบายใจอย่างมากเลยเพราะว่ายุโรปนั้นพึ่งพาความมั่นคงจากสหรัฐอเมริกาพึ่งพาเศรษฐกิจจากสหรัฐอเมริกา แต่พอพอมาถึงเวลานี้แล้วนะปรากฏว่าสิ่งที่ทรัมป์เคยประกาศนั้นน่ะมันทำไม่ได้เลยแล้วก็สุดท้ายทรัมป์ต้องกลับมากำลังจะกลับมาเดินแบบไบเดนนะทุกวันนี้นั่นคือสิ่งที่ยุโรปอาจจะตบมือนะชื่นชอบในเวลานี้ว่าเห็นไหมสุดท้ายทรัมป์ก็ต้องกลับมาทำแบบที่ แบบที่ไบเดนทำหรือว่าสุดท้ายแล้วนั้นเนี่ยยุโรปนี่ก็จะเป็นผู้ได้ประโยชน์จากการ เปลี่ยนแปลงนโยบายนะของทรัมป์กลับมาสู่เส้นทางเดิมนะฮะ ยุโรปนั้นต้องการอะไรฮะยุโรปนั้นต้องการที่ไม่ให้รัสเซียชนะสงครามนี้ นะยุโรปนั้นต้องการที่ให้สงครามรัสเซียยูเครนนั้นยืดเยื้อออกไป นานที่สุดเท่าที่ทำได้ แม้ว่าสุดท้ายแล้วคนที่จะเสียหายที่สุดนั้นเนี่ย ผู้ที่ได้รับผลกระทบที่สุดจะเป็นชาวยูเครนก็ตามแต่ผมมองว่ายุโรปไม่ได้สนใจตรงนั้นสนใจแค่ว่านะ สงครามรัสเซียยูเครนนั้นถ้ายืดออกไปนั้นยุโรปจะจะปลอดภัยกว่าการที่ยอมให้ทางยูเครนนั้นพ่ายแพ้นะต่อทางรัสเซียครับผม